สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำหุ่นยนต์ทำความสะอาดกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปิยะธิดา บุญมาพัดเลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอาทิตยา โคตรสุวรรณ์เลขที่ สามสิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรหมพร พรหมปู่เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกรวดี มูลโพธิ์ เลขที่หนึ่งค่ะ
ชั้นม สามทับสามค่ะ
โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการมาดูโค้ดการหลักการทำงานของหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะคะ เข้ามาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นโค้ดการเขียนหลักการทำงานของหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะคะ เราจะเชื่อมเซ็นเซอร์วัดระดับแสงนะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าสมมติว่าหัววัดระดับแสงมีอ่านค่าได้มากกว่า ห้าสิบ นะคะ แอล อี ดี ก็จะเลื่อนแสดงคำว่า point start โดยเราจะเชื่อมมอเตอร์เข้าที่ input ที่สองนะคะ เปิดเป็นสถานะเปิดเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าหัววัดระดับแสงน้อยกว่าค่าที่เราตั้งไว้คือ ห้าสิบ แอล อี ดี จะเขียนว่า point sleep นะคะ แล้วก็ output ก็จะปิดทำให้มอเตอร์ไม่หมุนหรือทำงานนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูหลักการทำงานของเจ้าตัวการทำความสะอาดอัจฉริยะนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นการแสดงการทำงานของ หุ่นยนต์ทำความสะอาดนะคะ เมื่อหัววัดระดับแสงนะคะ วัดระดับแสงได้มากกว่า ห้าสิบ นะคะ เช่นอันนี้ค่ะ บอร์ดจะแสดงคำว่า point start นะคะ output สอง จะทำสถานะเปิดนะคะทำให้มอเตอร์หมุนนะคะ นี่ค่ะมอเตอร์หมุนค่ะ นี่ค่ะมอเตอร์หมุนนะคะ ส่วนถ้าหัววัดระดับแสงนะคะ วัดระดับแสงได้น้อยกว่า ห้าสิบ นะคะ นี่นะคะ น้อยกว่า ห้าสิบ นะคะ จะแสดงคำว่า point สักครู่นะคะ จะแสดงคำว่า point sleep นะคะทำให้มอเตอร์ไม่ทำงานค่ะ และ output สอง นะคะ จะทำสถานะปิดค่ะ สำหรับแบบจำลองการทำงานของหุ่นยนต์ทำความสะอาดก็มีแค่นี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแบบจำลองของหุ่นยนต์ทำความสะอาดค่ะ ไปดูกันเลย
นี่คือหน้าตาของสิ่งประดิษฐ์ของเรานะคะหลักการทำงานของมันก็คือ เมื่อแสงมากกว่า ห้าสิบ มันจะขึ้นว่า point start แล้วจะทำให้เครื่องยนต์มอเตอร์เคลื่อนที่ไปจะทำให้ปัดฝุ่นไปได้ในตัวค่ะ และเมื่อแสงน้อยกว่า ห้าสิบ จะขึ้นว่า point sleep และจะทำให้เครื่องยนต์หยุดทำงานค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ